อนิเมะถูกเชิญมาต่างโลกครั้งที่สอง <laughs> เขียนว่าคืออนิเมะเรื่องนี้ก็แปลกอีกเรื่องนึงเออคือปกติจะโดนอัญเชิญรอบเดียวเนาะอย่างก่อนหน้านี้คือโดนอัญเชิญไปแล้วก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตได้แล้วก็มีอสูรรับใช้อะไรเงี้ยคือก็ก็ฮาดีโอเคแต่เรื่องนี้คือแบบฮะเชิญสองรอบเหรอคืออะไรวะแม่งก็มาแปลกอีกแล้วนะการ์ตูนแต่ละเรื่องมาแปลกๆนั่นเลยอ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องเลยแล้วกันเนาะเปิดฉากมานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับแล้วก็มี ผู้หญิงกับผู้ชายคนนึงกำลังคุยกันอยู่ก็พระเอกกับนางเอกแหละเออจะเรียกกันก็ได้นะครับก็คุยกันตามปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่ระหว่างที่คุยอยู่ดีๆก็มี วงแหวนเวทขึ้นมาแล้วก็ถูกอัญเชิญมาอีกโลกหนึ่งพอหลังจากมาถึงแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเจอพวก หุ่นยนต์จะเรียกว่าหุ่นยนต์ไหมเหมือนเป็นในอนิเมะเรียกว่าคำสาปเออเป็นคำสาปนะครับจะมาโจมตีแต่เนื่องจากว่าเหมือนพระเอกของเราจะมีความรู้สึกอยู่แล้วว่าเอ้ยโลกนี้กูเคยมาแล้วก็ใช้เวทมนต์ได้เลยทันทีก็อนิเมะที่เก่งแต่ตั้งตั้งแต่ต้นมาเลยนะครับเออเรียกว่าเป็นผู้กล้านั่นเอง พอหลังจากนั้นก็มีคนมาช่วยเหลือแล้วก็ทุกคนวิ่งหนีไปก็เข้าเมืองตาม ปกติอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับอ่ะพอมาจบที่ตรงนี้ก็มีการอธิบายนะครับว่าเมื่อห้าปีก่อนได้มีการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วก็ได้มีคนถูกอัญเชิญมาให้ทำการช่วยเหลือโลกใบนี้ทีนี้ก็เลยเป็นตัวเลือกนะครับว่าถ้าออกไปข้างนอกจะโดนปีศาจแบบพวกเมื่อกี้ฆ่าแน่นอน มันเลยเหลือทางเดียวคือต้องฝึกเป็นทหารมันไม่มีทางเลือกไงมันไม่มีไงอย่างน้อยอยู่ที่นี่ก็ยังรอด นั่นเองนะครับอ่ะแต่เนื่องจากว่าพระเอกของเราเคย มาโลกใบนี้อยู่แล้วก็เลยทราบเหตุการณ์ต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ก็ตัดฉากมาอีกทีนึงนะครับก็คือทุกคนทำการฝึกซ้อม แต่พระเอกของเราไม่ยอมฝึกง่ายๆเลยไม่ยอมฝึกเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วนะครับในส่วนของเพื่อนพระเอกที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใช้เวทได้เลยเอาง่ายๆก็คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ส่วนพระเอกนะฮะก็หลังจากที่บ่นๆพึมพำนะครับแล้วก็มาเจอกับครูฝึกผู้หญิงนั่นเองอ่าเรียกว่าเป็นผู้บัญชาการในการใช้เวทนะครับพระเอกก็เลยบอกว่าเรียกขนาดนี้ไม่คุ้นเคยกันเลยเหรอการฝึกแบบนั้นฉันไม่ต้องฝึกก็ได้เพราะฉันเก่งกว่าตั้งเยอะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เลยตอบกลับว่าทำนองตนแบบนี้มันเหมือนกับผู้กล้าเมื่อห้าปีก่อนเลยนะกลับไปฝึกซะถ้าไม่กลับฉันจะบังคับ ไอ้นี่ก็เลยบอกทำได้ก็เอาสิพอผู้หญิงคนนี้เข้ามาปั๊บก็โดนตีตูดเรียบร้อยแล้วก็ผู้หญิงคนนี้จำน้ำหนัก ได้ว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะใช่วะอ่าก็เรียบร้อยเลยครับก็คือเซตสึนั่นเองก็คือชื่อของพระเอกนะครับก็ผู้หญิงคนนี้เหมือนชอบอยู่แล้วอะเออแล้วก็แบบ ให้นั่งให้นั่งหลังคือ <laughs> เรียบร้อยตามสเต็ปส่วน คนฝึกอีกคนนึงมาก็เรียกว่าเป็นเป็นอัศวินนะครับก็เลยทักทายกันแล้วก็และผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่านี่ไงเซสึเซสึกลับมาแล้วตอนนั้นเมื่อห้าปีอ่ะเขากลับมาแล้วนี่ไงอยู่อยู่นี่ไงนะครับแล้วก็พาไปหาเพื่อนอีกคนนึงก็ทั้งสามคนได้เจอกันเรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็น อัศวินรับใช้ ทั้งสามคนกับเซสึ นั่นเองนะครับแล้วก็เซสึถามเหตุการณ์ต่างๆเกิดอะไรขึ้นมันอะไรยังไงส่วน อองครักษ์เนี่ยก็เลยถามกลับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนั้นน่ะหลังจากที่สู้กันไปแล้วนายอ่ะ ก็หายไปเลย เออสรุปมันเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็เลยบอกจำไม่ได้เหมือนกันจำได้อย่างเดียวคือมาโลกนี้ เป็นครั้งที่สองนะครับก็สรุปเป็นประมาณนี้แหละเนาะอันดับต่อมานะฮะพระเอกก็เลยนึกขึ้นได้ว่าฉันจะต้องไปทำการหยุดสงครามนี้ให้ได้เพราะว่าไม่อยากให้คนที่เรารักเป็นอันตรายนะหลังจากที่เสร็จแล้วจะได้ท่องเที่ยวในโลกใบนี้ต่อจุดมุ่งหมายคือหลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จสงครามจบจะท่องเที่ยวทีนี้องครักษ์ก็เลยบอกอยากไปด้วยแต่เซสึบอกว่าไม่ต้องเพราะว่ามันจะเกิดสงครามแน่นอนตอนนี้กำลังเตรียมกำลังคนนะครับส่วนพวกนายต้องอยู่ที่นี่เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยพวกนายอยู่จะได้ป้องกันคนในเมืองนี้ได้แต่ก่อนหน้านั้นต้องไปเอาของบางสิ่งบางอย่างก่อนก็คือเหมือนไปห้องเก็บของอ่ะเพื่อไปเอาดาบของตัวเองที่เคยใช้ นั่นเองนะครับพอได้มาเสร็จแล้วก็ออกเดินทางนั่นแหละแต่ก่อนที่จะออกก็เพื่อนของเซสึได้เดินออกมานะครับแล้วก็ทำไมต้องไปล่ะฉันอยากไปด้วยอะไรก็ว่ากันไปแต่เซสึไม่ยอมแล้วก็บอกว่า มันอันตรายขอไปคนเดียวดีกว่านั่นเองอ่ะก็จบกันไปสำหรับตอนที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มันอาจจะไม่เรียกว่าไงดีเป็นอนิเมะแบบเรื่อยๆอ่ะเออมันเรื่อยๆแบบมันก็ไม่ได้แบบจะสนุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมกับไม่มันมันกลางๆอ่ะเออคือดูได้นะครับก็ไม่ได้สนุกอะไรถึงขนาดนั้นเออนี่ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับแล้วก็เรื่องนี้มีหลายเผ่านะครับมีเผ่าแมวเผ่าสัตว์เผ่าเงือกเผ่าว่ากันไปนะก็เป็นดังนี้แล้วกันเนาะสำหรับตอนแรกครับ